ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยหก เมื่อ Zhang Ruyan ได้ยินสิ่งนี้เขาก็ดูไม่มีความสุขทันที เธอกอดแขนของเจียงเฟิงแน่นขึ้นแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันเป็นคนแบบไหนที่ต้องทำกับเธอ ฉันแค่ชอบเขาไม่ต้องห่วง ในสายตาของฉันคนของฉัน นี่คือชายผู้ดีที่สุดในอาณาจักรเทพทั้งห้า ไม่มีใครเทียบได้ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของชายอัปลักษณ์ก็เปลี่ยนไปอย่างอัปลักษณ์ เจิ้งกังวลว่าเขาไม่สามารถหาข้อแก้ตัวเพื่อจับผิดได้ ตอนนี้หลังจากได้ยินสิ่งที่ Zhang Ruyan พูดเขาก็พูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ฉันพูดว่าสวยคุณดูถูกฉันไหมเมื่อคุณพูดแบบนั้น ผู้ชายของคุณคือดีที่สุดในไฟกอดเรียวคนอื่นๆไม่มีใครเทียบได้ คนอื่นรวมทั้งฉันด้วยหรือไม่ Zhang Ruyan มองอีกฝ่ายด้วยความดูถูกเหยียดหยาม ฉันแค่สร้างอุปมาอุปไมยแบบนี้ คุณต้องเป็นนั่งลงไหม ถ้าคุณคิดอย่างนั้นฉันจะไม่ห้ามคุณ เมื่อ Zhang Ruyan เผชิญหน้ากับเจียงเฟิงเขามีอารมณ์ดีขึ้นอ่อนโยนขึ้น และบางครั้งก็ขี้อาย แต่เมื่อพูดถึงคนอื่น Zhang Ruyan ไม่เคยเป็นเจ้านายที่สามารถถูกรังแกได้เท่านั้น เมื่อชายขี้เหร่ได้ยินสิ่งนี้เขาก็เย้ยหยันครั้งแล้วครั้งเล่า ตกลง คุณกำหนดเป้าหมายฉันจริงๆ และจากสิ่งที่คุณพูดคุณไม่ได้กำหนดเป้าหมายฉันคนเดียว พี่น้องที่อยู่รอบตัวฉันล้วนเป็นเป้าหมายของคุณ มันถูกนำเข้ามาใช่ไหม ที่น้องสาวน้อยคนนี้แต่ฉันบอกว่าเราไม่ดีเท่าขยะที่อยู่รอบตัวเธอ เราควรทำอย่างไรดี คุณต้องการที่จะพิสูจน์ให้เธอเห็นหรือไม่ เจียงเฟิงก็ขมวดคิ้วเช่นกัน เห็นได้ชัดว่าเด็กคนนี้กำลังพยายามจับผิด ฉันมีความยับยั้งชั่งใจอยู่แล้ว และฉันก็ไม่อยากขัดแย้งกับคนในท้องถิ่นทันทีที่ฉันมาถึงสถานที่ใหม่ แต่ถ้าอีกฝ่ายยืนกรานที่จะจับผิดก็อย่าโทษตัวเองว่าหยาบคาย เจียงเฟิงผลัก Zhang Ruyan ไปด้านหลังเล็กน้อย จากนั้นพบกับการจ้องมองของชายอัปลักษณ์ และพูดอย่างเย็นชาว่า คุณต้องการพิสูจน์อย่างไร ฮ่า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 มีหลายวิธีที่จะพิสูจน์ว่าเราเก่งกว่าเจ้า จะทุบตีเจ้าก็ได้หรือปล่อยให้สาวน้อยคนนี้เดินตามพวกพี่ไปหาที่ที่ไม่มีใครอยู่รอบๆ เจ้าจะได้เรียนรู้จากกันและกัน นี่ ที่ชายอาวุธของฉันมีประโยชน์มาก ฉันไม่รู้ว่ามีผู้หญิงกี่คนที่ขอความเมตตาภายใต้อาวุธของพี่ชายของฉัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สหายที่อยู่ข้างๆเขาก็หัวเราะเมื่อพวกเขาได้ยินคำพูดของชายอัปลักษณ์สำหรับผู้หญิงสองสามคนในทีมพวกเธอมีสีหน้าเฉยเมย เห็นได้ชัดว่าพวกเขาคุ้นเคยกับวิธีที่พวกเขาปฏิบัติต่อผู้ชายที่น่าเกลียดหรือคู่นอนที่เป็นผู้ชาย ใบหน้าของ Zhang Ruyan แดงก่ำด้วยความโกรธเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนคนนี้จะไร้ยางอายขนาดนี้พูดเรื่องลามกอนาจารแบบนี้ในที่สาธารณะเธอกำลังจะก้าวไปข้างหน้า แต่เจียงเฟิงดึง Zhang Ruyan ไว้ข้างหลังเขาแม้ว่า Zhang Ruyan จะทำอะไรไม่ได้แต่เธอก็สาบานได้ไร้ยางอาย หลังจากที่ Zhang Ruyan สาปแช่งเขาก็ดึงแขนของเจียงเฟิงและพูดว่าเจียงเฟิงไปกันเถอะ กล้าดียังไงมาด่าเราแบบนั้นอยากออกไปวันนี้คุณเดินไหวไหม ถ้าคุณเดินได้ฉันจะคลานไปทั่วในยันซี่เคาน์ตี้จากนี้ไป เมื่อเห็นว่า Zhang Ruyan กำลังจะหันหลังกลับและออกไปชายอัปลักษณ์คนนี้ก้าวไปข้างหน้าเอื้อมมือไปจับ Zhang Ruyan เขาไม่ได้สนใจเจียงเฟิงที่อยู่ถัดจากเขาเลย ใบหน้าของเจียงเฟิงเริ่มมืดมนพลังงานวิญญาณในร่างกายของเขากำลังไหลและเขาวางแผนที่จะสอนบทเรียนให้กับชายอัปลักษณ์คนนี้แล้ว ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ในขณะนี้เสียงมาจากด้านข้างกัวเลอเจ้าไร้ยางอายจริงหรือทันทีที่สิ้นเสียงร่างหนึ่งก็แวบออกมาจากนั้นตบอุ้งเท้าของชายอัปลักษณ์ทันทีจากนั้นเขาก็เตะชายอัปลักษณ์ใจชายอีกแล้ว ชายอัปลักษณ์กรีดร้องและถูกเตะออกไป ในที่สุดก็ล้มลงกับพื้นและกลิ้งสองสามครั้งการเตะเมื่อครู่นี้ไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่มันก็เป็นการดูหมิ่นอย่างมาก ชายอัปลักษณ์ลุกขึ้นคำรามด้วยความโกรธไอ้สารเลวคนไหนที่ไม่กล้าเตะนายน้อย ขณะที่เขาพูดชายคนนั้นก็ถลกแขนเสื้อขึ้นและกำลังจะตีใครบางคน หลังจากที่ได้เห็นรูปลักษณ์ของอีกฝ่ายอย่างชัดเจนชายอัปลักษณ์ก็หมดกำลังใจทันทีเขาถอนหายใจและพูดว่าเชงจุนทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมคุณถึงมายันซี่เคาน์ตี้แทนที่จะอยู่ในหุบเขาจินจี คุณคิดว่าสถานะปัจจุบันของคุณมีอำนาจมากหรือไม่คุณสามารถดูแลฉันได้ไหมเรื่องจินจีกู้ชายผู้ถูกแทนที่ด้วยชายอัปลักษณ์อย่างเชงจูนพูดด้วยท่าทางดูถูกเหยียดหยาม ชายอัปลักษณ์ก็พูดไม่ออกเช่นกันเมื่อได้ยินเช่นนั้นกูโอเอลอีที่เชงจูนพูดถึงคือชื่อของเขาจริงๆ เขารู้ว่าเฉิงจุนคนนี้มีภูมิหลังมากเกินไปเขามาจากหุบเขาจินจือและเขาไม่มีความได้เปรียบด้านสถานะต่อหน้าเขาสำหรับความแข็งแกร่งเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคู่ต่อสู้ อย่างไรก็ตามตอนนี้คุณกูโอเอลอีมีชีวิตอยู่มากขึ้นเรื่อยๆสาวกภูเขาผู้สง่างามจะรังแกผู้ฝึกฝนธรรมดาธรรมดาและแม้แต่ผู้หญิงได้อย่างไร ประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้เชงจุนเย้ยหยัน ตอนนี้เขายังเห็นจากระยะไกลว่ากูโอเอลอีคนนี้จะรังแกผู้หญิงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นชัดเจนว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาเป็นอย่างไร แต่เฉิงจุนก็เข้าใจดีว่ากัวเลอร์มีคุณธรรมแบบใด ผู้ชายคนนี้คือผีผู้หิวโหยชนิดที่เดินไม่ได้เมื่อเห็นสาวงาม โดยทั่วไปแล้วคนอื่นๆไม่ค่อยเต็มใจที่จะดูแลเรื่องที่มีจมูกยาวแบบนี้ แต่เชงจุนแตกต่างออกไปเขามักจะไม่ชอบกูโอเอลอี นอกจากนี้เขายังชอบอวดโดยเฉพาะต่อหน้าผู้หญิงดังนั้นเขาจึงชอบ เพื่ออวดทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ดอกไม้กูโอเอลอีอารมณ์เสียเมื่อเชงจุนพูดอย่างนั้นเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาฉันบอกว่าเฉิงจุนฉันทำให้คุณขุ่นเคืองใจหรือเปล่า คุณช่วยหาความเหนือกว่าให้ฉันได้ไหมเราต้องการมาที่บ่อน้ำและไม่รุกรานแม่น้ำฉันแค่เอาเตะตอนนี้เป็นเรื่องตลกดังนั้นอย่ากังวลไปเลยอย่าทำฮีฮีถ้าทำถูกต้องแล้วจะทำอะไรฉันได้ล่ะเฉิงจุนพูดด้วยท่าทางเหยียดหยามคุณ คูโอเอลอีพูดด้วยความโกรธเชงจูนคุณไม่ให้หน้าฮูเบนซานแก่ฉัน เฮ ฮูเบนซานมีพลังมากไหมเทียบกับจินจีวันเล่ของเราได้อย่างไร เชงจุนเย้ยหยันและพูดว่าคุณเศษขยะในระดับที่เก้าของยูเชิญเรียวคุณคิดว่าคุณเป็นใครจริงๆเหรอ คุณคิดว่าภูเขาฮูเบนจะทำให้ฉันขุ่นเคืองจินจีกู้สำหรับผีหิวตัณหาเช่นคุณหรือไม่กูโอเอลอี ได้ยินแล้วพูดด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจเฉิงจุนคุณเป็นบ้าอะไร ฉันขยะแขยงคุณสูงกว่าฉันแค่ระดับเดียวแล้วอันดับหนึ่งของขอบเขตเทพจักรพรรดิล่ะน่าทึ่งมากไหมแม้ว่าตอนนี้ฉันจะเอาชนะคุณไม่ได้ แต่คุณก็ไม่ได้เก่งกว่าฉันมากนักคุณคิดว่าคุณเก่งกว่าฉันมากจริงๆหรือไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะต้องเก่งกว่าคุณเฉิงจุนหัวเราะจริงเหรือไม่ เป็นไรฉันจะรอให้เธอเก่งกว่าฉันแต่ก่อนจะถึงวันนั้นถ้าเธอมาอาละวาดต่อหน้าฉันอีกเธอจะถูกทำโทษอย่าหาว่าฉันไม่ทักทายล่วงหน้า และเชงจูนเลิกยิ้มและเยาะเย้ยเขาพูดว่าแม้ว่าฉันจะเป็นเพียงอันดับหนึ่งของ Emperor God Real แต่ในจินจีวันเล่ฉันมีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่นิกายภายในแล้ว บทที่ สองพันเจ็ดร้อยแปด เมื่อได้ยินเชงจุนยี่บอกว่าเขามีคุณสมบัติที่จะเข้าสู่ประตูชั้นในการแสดงออกของกูโอเอลอียิ่งดูอัปลักษณ์ตัวตนของสาวกภายในและสาวกภายนอกเป็นสองแนวคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สาวกสายนอกถ้าพวกเขาถูกรังแกหรือเกิดอะไรขึ้นข้างนอก โดยทั่วไปแล้วพวกเขาจะจัดการเองหรือหาคนช่วย แต่สาวกภายในล่ะนี่คือโฉมหน้าของชานเมนหากศิษย์ของนิกายภายในถูกรังแกจากภายนอกชานเมนสามารถใช้ชื่อศิษย์ที่ถูกรังแกและมาขอขมาอาจารย์ได้ สิ่งที่เฉิงจุนพูดในตอนนี้คือการใช้ประตูภูเขาเพื่อระงับตัวเอง สิ่งที่เขาหมายถึงนั้นชัดเจนถ้าคนอย่างเขารังแกเขาเพราะจำนวนคนถ้าพวกเขาหันกลับมาผู้คนจากหุบเขาจินจีจะพาผู้คนไปที่ภูเขาฮูเบนเพื่อถามอาจารย์ ในเวลานั้นเหนือสิ่งอื่นใด แน่นอนว่าเขาจะถูกผลักออกไปที่ประตูภูเขาเพื่อขอโทษหากร้ายแรงกว่านั้นเขาอาจถูกไล่ออกจากประตูภูเขา นี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่กล้าจินตนาการ ชั่วครู่หนึ่งผู้คนที่นี่ต่างพูดไม่ออกเพราะออร่าของเชงจุนประเด็นคือในเวลานี้มีคนอีกสองสามคนจากจินจีวันเล่มาตัดสินจากจำนวนคนด้านนี้ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เลย กูโอเอลอีเข้าใจดีว่าวันนี้ในด้านของเขาเขาต้องรู้สึกแย่ กูโอเอลอีพูดกับเชงจุนด้วยความเย็นชาตกลงเชงจุนฉันจะจำความอัปยศอดสูในวันนี้ฉันจะตอบแทนคุณเป็นร้อยเท่าในอนาคตก่อนจากไปกูโอเอลอีมองไปที่เจียงเฟิงและ Zhang Ruyan อีก ครั้งเขาพูดเสียงต่ำอย่างเย็นชาคุณสองคนโชคดี แต่คุณคิดจริงๆหรือว่าเรื่องนี้จะจบลงถ้ามีใครออกมาเดี๋ยวก่อนเมื่อเราพบกันอีกครั้งฉันจะดูคุณทั้งหมดงั้นเหรอโชคดีทุกครั้ง หลังจากพูดกูโอเอลอีก็หันหลังกลับและจากไปเชงจูนเย้ยหยันครั้งแล้วครั้งเล่ามองไปที่ด้านหลังของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วพูดอย่างเหยียดหยามหมาหลงทาง เมื่อเห็นอีกฝ่ายเดินจากไปเชงจูนก็หันกลับมาและพูดด้วยรอยยิ้มผู้หญิงคนนี้เมื่อกี้นี้ เมื่อพูดอย่างนั้นเชงจูนก็ตกตะลึงเพราะเขาเห็นรูปร่างหน้าตาของ Zhang Ruyan ด้วยและเฉิงจุนก็หลงไหลเมื่อมองแวบเดียวมากจนเขาลืมที่จะพูดคำต่อไปนี้ ผู้หญิงคนนี้สวยจริงๆแม้ว่าจะมีผู้หญิงหลายคนที่ประตูซึ่งดูไม่เลวแต่ก็ทำให้เขาประหลาดใจจริงๆที่เห็นผู้หญิงที่น่าทึ่งเช่นนี้ในสถานที่เล็กๆเช่นนี้ ไม่น่าแปลกใจที่กูโอเอลอีต้องการกลั่นแกล้งผู้หญิงคนหนึ่งในตอนนี้อารมณ์ทำให้คุณเวียนหัว แน่นอนว่าเชงจูนไม่เลวเท่ากูโอเอลอีตอนนี้เขาตกใจกับรูปลักษณ์ของ Zhang Ruyan แต่ไม่นานเขาก็กลับมามีสติและยิ้มต่อไปตอนนี้คุณไม่ได้รับบาดเจ็บใช่ไหมไม่ ขอบคุณท่านสำหรับความช่วยเหลือของคุณถ้าไม่ใช่ เพราะความช่วยเหลือของคุณเราอาจมีปัญหา Zhang Ruyan ยิ้มและเธอยังคงตอบคนที่ช่วยคนนี้อย่างใจดี อย่างไรก็ตามคนคนนี้น่ามองกว่ากูโอเอลอีในตอนนี้เสียอีก เมื่อนึกถึงประตูภูเขาที่กลัวเลิกกลัวคนคนนี้ในตอนนี้ Zhang Ruyan ก็แอบชื่นชมเขาเช่นกันชาวต้าซ่งมีกฎเกณฑ์ในการติดต่อกับผู้คนทุกด้านพวกเขามีความสุภาพ เชงจุนยิ้มและพูดว่าสาวน้อยคุณไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้เพราะพวกเราชาวจินจีวันเล่นั้นสุภาพกว่าภูเขาฮูเบนของเขาเสียอีก